ไปละ โอ้ย ยอมใจกับมัดแตง
วินาทีแล้ว ขณะที่อันดับสอง
มาละมาละ เดี๋ยวมาอีก
ขับ
ข้าว่าจะเป็นมัดแตง นี่โตโยต้าครับ ฮอนด้า โอ้ รีบร้อนเงินครับเบรกล้อลากเลย
ของรถ
โอ้ ฟอร์ดโฟกัสไม่ยอมเว้ยแม่งไล่บี้กันเต็มเลยฟอร์ดโฟกัสไม่ยอมครับ <laughs> กะว่าจะไล่มาแต่งให้ได้ดูครับโอ้โห ดูครับ อุ้ย กดนักแข่งมาแต่งคันที่สองก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ยอมเฮ้ยฉันจะฉันจะฉันจะให้เธอให้ได้ นี่กูอินหนังไปหรือเปล่าวะ โอ้มาแล้ว Civic เอฟ ดี ขั้นต่อมาน่าจะเป็นเอ่อซูเปอร์หรือเปล่าซูเปอร์สองพันสิบเก้า มาอีกข้างหลัง
คันนี้นะครับตอนนี้โดนประกบโอ้โหหนีแบบไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มาอีกมาอีก โอ้ โอ้
ของรอบออก
มาอีกมาอีก มาแล้วพี่ไม่ยอมอยู่แล้วโอ้โหโอ้โห ยอมใจครับ ยอมใจกับมัดแตงเบอร์เจ็ดครับ นี่นี่โฟกัส สมชื่อเลยโฟกัส โอ้เบาพี่เบาเบา เสียงโคตรเล้าอ่ะฟอร์ดมัดแตงอ่ะโอ้ยยอมใจกับเอ่อเบอร์เจ็ดกับเบอร์สี่สิบสี่อ่ะ
ครับ อยู่ตอนนี้กลายเป็น
แล้วก็คันเอ่อ
นะครับจะ
สีเทาอีกมัดแตงอ่ะ
เอ
มาแล้วมาแล้ว มาบ่อยมาเบาจังวะ อ๋อขับแบบประหยัดน้ำมันครับ อ๋อแล้วมันแล้วแต่มันแล้วแต่รอบไง มันแล้วแต่รอบของเรา ถ้ารถคันรถแข่งคันไหนน้ำมันหมดก็ไปเติม หรือว่าก็เปลี่ยนยางทั้งสี่เส้น หรือว่าเส้นไหนโอ้เส้นไหนผม เดี๋ยวมาอีก
รถประเภททัวร์
น่าจะ ขับขึ้นเขาไปอ่ะนู่นนะ
ชาวไทยนิยมมาแข่งกันเยอะมาก ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะเป็นในสนาม
โอ้มาแต่งไล่บีไล่บีไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้นี่นี่ดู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 
ติดเครื่อง เค เอฟ ซี นะครับ รุ่นต่อไปของการแข่งขันครับ
ไปพี่
จะส่ง
ขอเข้าเส้นชัยกันแล้ว
สัปดาห์ ถ้วยไทยแลนด์ซุปเปอร์คาร์ จี ที สาม และ จี ที เอ็ม ครับ เมื่อวานได้เห็นกันแล้ว
เปิดเข้าเส้นชัยกันแล้ว
นี้รับรองว่า
โอ้อีโว เดี๋ยวมาอีก โอ้มาแต่ง อันนี้ไงขี่ปกตินะฮะ
จบการแข่งขันในรุ่นนี้ครับก็จะมีกิจกรรม
ไม่ใช่แข่งจริงๆน้ำมันหมดแล้ว
hot lap ออกไปวิ่งสองรอบนะครับ
น้ำมันเบิดแล้ว
hot lap ออกไปวิ่งในสนามสองรอบ
ไปไหม ซี บี เอฟ ดี มาเหรอ น่าจะจบแล้วมั้งครับ หมดแล้ว เดี๋ยวรออีกที โอ้จ้างกล้องเต็มเลย โอเค เดี๋ยวมีงานอะไรค่อยว่ากัน